ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ได้ยินมาว่าหัวหน้าทีมเกราะโคชสารท่านนี้ มีความใกล้ชิดกับเจ้าสำนักฮูเหยียน
อาลี่เป็นศิษย์รุ่นหนุ่มที่มีฝีมือดีที่สุดของสำนักเกราะคชสารของเรา เป็นหลานคนโตของข้า
อืม
มีพรสวรรค์เหนือยิ่งกว่าข้าในสมัยก่อนหลายเท่านะ
อืม เฉด
ข้าหวังว่าในอนาคตเขาจะสามารถกลายเป็นราชธินานามอันดับหนึ่งของเกราะคชสาร
เจ้าสำนักหูเหยียนมีหลานชายเช่นนี้นับว่าช่างน่ายินดีเป็นยิ่งนะ
ทำ โดนถังซาน
ฟาบาทชมเกินไป เป้าหมายของสำนักข้าในครั้งนี้ก็คือต้องอยู่3อันดับแรกในรอบตัดสิน ก็ต้องดูฝีมือของอาลี่พะยะค่ะ
แต่ว่า
อะไรนะอาลี
อาลี่อาจจะโดน
ต่อสู้ของหลานชายเจ้าในวันนี้ดูเหมือนจะมีปรมาจารย์วิญญาณระดับ40ขึ้นไปถึง4คนแถมคนหนึ่งมีวงแหวนวิญญาณอายุหมื่นปีซะด้วย โอ้
อืม
ชื่อถังซานใช่ไหม
อาลี่จะเจอคุมกำเนิดหรือเปล่า
เจ้าสำนักหนึ่ง
<laughs> เออ
ท่านทราบหรือไม่ว่าผู้ที่บ่มเพาะศิษย์ออกมาได้เก่งกาจเช่นนี้เป็นใครกัน
เออ จานใหญ่อะ
ทูลฝ่าบาทฝ่าบาทยังจำสามเหลี่ยมเหล็กทองคำได้ไหม
อ่า
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์พวกเขาทั้งสามดูแลอยู่ตอนนี้ มุมแห่งปีกโบยบินก็คือผอ.ฟู่หลันเต๋อ
เฉด
เด็กๆได้รับการชี้แนะจากอาจารย์ใหญ่ผู้มากความสามารถ โดยเฉพาะเด็กถังซาน เป็นศิษย์สายตรงคนเดียวของอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่ทำไมเป็นเขาได้
ท่านมุขนายกสารัสท่านรู้จักอาจารย์ใหญ่เหรอ
ใครบ้างไม่เคยได้ยินชื่อสามเหลี่ยมเหล็กทองคำ ความสัมพันธ์ของอาจารย์ใหญ่กับสำนักวิญญาณยุทธนั้นไม่ธรรมดา คิดไม่ถึงว่าจะไปอยู่ที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ มิน่านักเรียนหนุ่มสาวพวกนี้ถึงได้ยอดเยี่ยมนะ
ปกติซาลัสเป็นคนเย่อหยิ่ง
อืม
เหตุใดเพียงได้ยินชื่ออาจารย์ใหญ่ก็น่าถอดสีนี่คงจะมีอะไรแน่ๆในเมื่อทั้งสองท่านต่างก็นับถืออาจารย์ใหญ่ท่านนี้
อืม
หากมีโอกาสข้าต้องขอชื่นชมความเก่งกาจของเขาสักหน่อย ตอนนี้พวกเราดูการประลองกันต่อเถอะ
ใช่ค่ะหยุดคุยกันก่อน
รอบที่2สนามแรก
อยากดูเขาประลองกันแล้วค่ะ
ปะทะโรงเรียนเกราะคชสารเริ่มต้นณบัดนี้
ไป
ทักษะที่หนึ่ง
นี่เหรอร้าน
กำแพงประการเหล็ก
อ่ะฮู้ฮู้ฮู้เร็ว
เออ
ฮู้ฮ่า ฮู้ฮ่าฮ่า
มันดูเหมือนกับ
ฮู้ฮ่า ฮู้ฮ่า ทรงผมนะพี่เออเต้นตามเต้นตาม
เออ
ฮู้ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่าฮ่า
ถอย ทักษะที่หนึ่งพัฒนาการ
ฮู้ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่าฮ่า โอ้ตามได้
ยาเงินครามของพี่ซานเหนียวมากทำไมเขาทำลายได้ง่ายขนาดนั้น
พละกำลังที่อยู่ตรงหน้าน่ากลัวจริงๆ
ไม่แค่นี้แน่ พวกเขาไม่ใช่แค่กำลังข่มขวัญแต่ยังรู้จักใช้จุดแข็งของตัวเองอาศัยพละกำลังทางกายลดการใช้พลังวิญญาณ ผสานพลังวิญญาณและกายเนื้อปล่อยพละกำลังที่น่ากลัวออกมาถึงหญ้าเงินครามจะเหนียวมากแต่พลังพันธนาการไม่สูงพอที่จะควบคุมพวกเขาได้
ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าทีมสื่อไลเคอร์มีปรมาจารย์เก่งๆกี่คนดูเหมือนว่าตอนนี้การโจมตียังปลอดภัยไม่ต้องรีบร้อนบุกขอแค่พวกเรารักษากระบวนอย่างตอนนี้จัดการคู่ต่อสู้ที่ไม่ใช่สายโจมตีว่องไวชัยชนะก็อยู่แค่เอื้อม
ยิ่งคู่ต่อสู้ครองพื้นที่ว่างได้มากเท่าไหร่พวกเขาจะยิ่งแสดงพลังได้มากเท่านั้น เจ้าซานได้เวลาแล้ว
เดินหน้า3 9
ผมสั่งแบบนี้เหรอ
ทักษะที่หนึ่งพัฒนาการ
เจสเบี่ยงเพื่อนวะ
แผนนั้นล่ะ
เบี่ยงเพื่อนไปด้านหลังเหรอ
วิธีค้อนดาวตกที่มาจากอาวุธลับ ใช้ความแม่นยำของหญ้าเงินครามช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวให้เพื่อนๆชื่อมันคือ ค้อนมนุษย์ดาวตก เจ้า
ค้อนมนุษย์ดาวตก
ที่3บินถลาไปกรอบเห็ด
ตัวเบา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปกับเพื่อน
วิชาเสียนเทียนกระสาฉกมังกร
ใช้วิชาเสียงเทียน กระสาเฉดมังกร
พิวพิวพิว ลมยักษ์ไหมเนี่ย พูดนี้
ชื่ออม อันนี้กับเพื่อนทำไมวะ อะไร
เชียร์มวยรออยู่แล้ว
แต่หนุ่มถังซานนั่นสามารถบินได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ กระหม่อมว่าความสามารถนี้คงมาจากวิญญาจารย์สายช่วยเหลือคนนั้น มิน่าล่ะถึงได้เอากอริลลาจอมพลังตัวใหญ่ออกมา ที่แท้ก็มีแผนนี่เอง
ใช้กระบวนท่าตอนนี้ขอเพียงระหว่างนี้ให้ทุกคนตัวเบา ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ไส้กรอกเห็ดบินจะรองรับน้ำหนักสูงสุดได้ เสียดายที่ไท่หลงตัวใหญ่เกินไป ไม่เช่นนั้นในกลยุทธ์นี้อานุภาพที่เขาทำได้ก็จะมากกว่าเสียวอู
น้องตัวใหญ่น้องก็เลยไม่ได้มากับเพื่อน
โอ้ตื่นเต้น
ทำไมเป็นวิญญาจารย์บินได้กันหมดบินกลางอากาศเพื่อจะเลี่ยงโจมตีร่างกายที่มีเกราะแข็งแกร่งและโจมตีส่วนหัว เฮ้ยทำลายจังหวะการบุกโจมตีของพวกเรา เจ้าถังซานนี่
พี่ใหญ่ อาจจะต้องใช้แผนนั้นหรือเปล่า
อย่าไม่ได้แผนนั้นมีไว้ใช้กับทีมวายุเทพ
พวกเขาต้องมีไม้ตายอยู่นะทุกคนไม่ต้องห่วงรักษากระบวนเอาไว้
กระบวนแน่นหนามากหาโอกาสใช้ทักษะที่สี่ไม่ได้เลย
การต่อสู้กลางอากาศเป็นจุดอ่อนเดียวของเราแต่ถ้าเรื่องการป้องกันไม่มีใครเทียบเราได้ดูสิว่าใครจะลงมือก่อน
เจ้า
พี่ครับขึ้นมาเล่นกันเถอะ
พี่เง่าไอ้พวกสื่อไหลเคอร์อย่างเจ้าก็นี่แต่ลบ เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนหัวหดดีกว่ามั้ง
เอา
ลึกลับไปกิน
แกอ้วก
พี่ใหญ่
โอ้ยอยากตายใช่ไหมไอ้พวกปัญญาอ่อนไม่ต้องสนวายุเทพตั้งป้อมปืนใหญ่เดี๋ยวนี้
ที่จริงว่าจะกักไป
เออ
เจอยั่ว
กระสุนเกลียวแมมมดลั่นไก
ความเร็วเต็มร้อย อานุภาพนำกล้อง
ไม่ต้องให้ป้องกันไงมันสู้มันก็เลย นั่นไหม ไม่ใช่จุดเด่นหลักไง
ไปพี่ใต้
ก็พยักขาว พลังแรงเกินไปต้านไม่ไหว
กรอบป้องกันสามเหลี่ยมขอทุกคนด้วย
ขั้นแรกทำลายเกราะป้องกัน
เฉด
หัดจงเร้นลับ
ตอนนี้แหละรอบโจมตีรอบสอง เป็นสัตว์ประหลาดน้อยจริงๆถึงกับรับกงจักรด้วยมือเปล่ากงจักรแม่มดทมิฬไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น
น้องใช้หัดอันนั้นเถอะ
แค่มือเจ้าเด็กนี่รับไม่ไหวหรอกนะ
หัดหยกนะ
ใช่
จักรแยกส่วน
เจด
กระสาชกมังกร
เออ
สี่ตำลึงบาดพันช่าง
เจด เออ
เออ
เอา
พลังกงจักรนั่นดูจะรุนแรงเกินไประ
วัง
สามลูกระเบิดแมมมอส
จับถังซาน
อุ้ยหลบได้ เจด
ข้าจัดการเอง
กักตัวไว้
อย่าแล้วอย่าไม่ได้เลย
ทำได้สวยตอนนี้แหละ
เอา
ไม่ได้นั่นหูเหยียนลี่
เชียร์มวยอยู่ปะคนนี้ เออ
เขาวางแผนกันแล้ว
อยากจะบ้าตาย
ถ้างั้นตอนนี้
เอาขนมลึกลับไปกิน
อะไรอ่ะกินเข้าไป
อร่อยป่ะล่ะ
ข้าจะฆ่าเจ้า
อย่าแล้วรีบช่วยพี่ใหญ่
ทักษะที่สองปรสิต
ปรสิต เออ
นึกว่าเมล็ดพวกนี้จะเป็นตอนที่เราใช้แผนเมื่อกี้
สำเร็จแล้ว
ทักษะที่สี่กรงขังย่าเงินคราม
โอ้โห
อ๋อน้องเอามาเลยให้กินใช่ไหม
โอเค
ไส้กรอกยักษ์ฟื้นฟูขั้นสุดให้ยับใส่ให้ยับ
อุ้ยสวย
ปรสิตและกรงขังย่างเงินคลามควบคุมเวลา
วงแหวนวิญญาณแรกคือการป้องกันวงแหวนวิญญาณที่สองคือการเพิ่มพลัง
ทักษะที่3จะเป็นด้านพละกำลัง
เพื่อปลดตัวเองออกจากหญ้าเงินคราม อูเหยียลี่ที่แข็งแกร่งที่สุดใช้เวลาเพียง4วินาทีคนที่ช้าสุดคือ7วินาทีถ้าเป็นกรงขังหญ้าเงินครามล่ะ
ถ้าหากว่าคำนวณไม่ผิด
นั่นก็จะเป็น20วินาที ข้าต้องควบคุมอีกคนให้ได้ทันเวลา ทุกคนระวัง20วิโจมตีฮูเหยียนลี่
ถึงกับใช้ขี้มูกทำลายแผนการอันสมบูรณ์แบบของข้าอย่างนั้นเหรอ
ขี้มูก
เขากำลังคุ้มคลั่งเจ้า
เออ
ความอัปยศนี้ของข้าย่า เอ้าหายไปไหนแล้ว
โอ้โห ถึกเตะแล้ว
มองข้าสิ
อ๋อ
ทุกคนโจมตีพร้อมกัน
รีบลงมือแล้ว พี่ใหญ่อดทนไว้
20วิอ่ะมีเวลา กลุ่มนั้นถึงจะสามารถออกมาจากย่างนั้นค้างได้
ฉากนี้ทำเอาคนดูหัวหมุนติ้วชะตากรรมของผู้เหยียนลี่น่าเป็นห่วงจริง
นั่งไม่ติดแล้ว
นะฮะ
ทำอะไรอ่ะ
คุยอะไรกันไม่รู้ บอกหลานนะให้คืนสติป่ะ
ๆหน้าแข็งโป๊กเลย
หลานคืนสติทันพอดี
เจ้าสำนักฮูเหยียนทำแบบนี้เองจะทำให้การประลองไม่แฟร์
ใช่ ช่วยอ่ะ
ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าสำนักนิ่งพูดอะไร
เอา
ข้าทำอะไรงั้นเหรอ
ที่โกงอ่ะ
ทำให้เขาสติคืนมา
ต้องพูดอะไรกับหลานชายสักอย่าง
คลื่นแสงพยัคฆ์ขาว
วิญญาณยุทธโครงกระดูกวิญญาณยุทธหมาป่ากระหายเลือด
ทักษะที่3กรงเล็บโลกันเฮ้ย
เจ๋งเป้
ไม่ใช่แล้ว
สถิตร่างพอดีเหรอ
ร่างแมมมอส
นี่มัน
แมมมอสจะไม่มีวันเป็นช้างน้อย
ปลุกอะไรอะเมื่อกี้ที่คนนั้นพูด
เหมือนให้เขามีสติไหมเขาโดนของเสียอู่ทำให้ลุ่มหลงอยู่เนี่ย
หมวกเหล็ก
เห็นปะ
ไม่ใช่นั่นกระดูกวิญญาณส่วนหัว
กระดูกวิญญาณส่วนหัว เชดมีกระดูกวิญญาณด้วย
อุ้ยน่ากลัวอยู่นะ ร่างนี้น่ากลัวอยู่เลย
โอเคอันนี้
ไปสมศักดิ์ศรีเนาะเขาเรียกว่าอะไรค่อยสมหน่อย ค่อยสมกับที่เขาปูมาว่าน่ากลัว เท่วะ
อะไรนะ คุณว่าห้ามใช้อาวุธในการประลองไม่ใช่หรือไง
น้องกูกูเยี่ยน
กระดูกวิญญาณได้เปิดหูเปิดตาดีแท้
ยิ้มให้กันละส่งซิกละหนึ่ง
หลานท่านอายุยังน้อยก็มีกระดูกวิญญาณส่วนหัวแล้ว ฝีมือช่างล้ำเลิศนะ
ดูไหมทางซ้ายก็มีนะ
ใช่
เดี๋ยวถือนะ
เดี๋ยวโดนแมงมุม จะให้เผยร่างใช่ไหม
โจมตีพวกเจ้ามีแค่นี้
ไม่
มันก็ถึงตาโรงเรียนเกราะคชศาสตร์ของข้าบ้าง
ไม่ได้มีแค่นี้อันนี้แค่น้ำจิ้ม
ไอ้บื้อน่ารำคาญใช่ไหม
ไอ้บื้อ
ทักษะที่สามเข็มสังหาร
อะไรนะเข็มสังหาร
ใช่
แต่จะฆ่าให้ตายเลยเหรอเข็มสังหาร
พลังกดรุนแรงมาก
จูชิง
ทั้งสองข้างขยับไม่ได้นี่มันทักษะวิญญาณกักขัง
โอ้โห รับแทน เจ็ด
โอ้โหอุ้ยโดนอะไร
นั่นมันเป็นเกาะที่แกใช้แล้วมันแตกไง
บริการผู้เหยียนฝากับผู้เหยียนซ่าหลุดออกแล้วจูชิง รีบเช็คยักษ์ขาวโลกัน
ยักษ์ขาวโลกัน
ประสานแล้ว
เออ
มา
นี่ไง ใช้จริงๆด้วย
ต้องเจอประสาน โอ้
อันนี้ก็ถือว่าใช้หมดทุกอย่างแล้วนะเนี่ย
อืมจริง
สุดท้ายอะ
เหลือแค่ถังซานไงยังไม่ได้เผยอะไรเยอะ
เออ
ซานมาแค่ระดับสองปะหรือสามวะสอง
สี่แล้ว
เอาสี่หรอ
ใช่กรงขังงานใหม่เลย
เอาเหรอ
ใช่ย่างเงินคาม หมดแล้วหมดทุกอย่างแล้วเหลือแต่
เหลือแค่กระดูกวิญญาณเนี่ย
เออเหลือแต่ กับอาวุธลับที่ใช้ไม่ได้นะ เหลือของเสียวอู่ด้วยอะ